สบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย เศร้าเมื่อย มื้อนี้พาพี่น้องลงมาห่วยมาห้องพี่น้องเอ้ย หลังจากพ้นเศร้าตกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นลำห้วยบ้านนาโมงพี่น้อง มากับบ่าวขวัญเพิ่นผู้ยางไปหาเลาะเบิ่ง สิมาใส่หมองปลาซิวพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ สิเน้นแต่หาอยู่หากินเด้อพี่น้องเพราะว่า ฝนตกเลยเนาะ ปูปลาหน้าน้ำก็ สิมีพอได้กินพี่น้อง เพราะว่าน้ำห้วยมีเนาะแล้วก็ หน่อหมอกหน่อไม้หรือว่าเห็ดฮอนดอน หญ้าหยังก็ <laughs> สิออกพี่น้อง ก็สิมีคลิปหากินให้พี่น้องได้เบิ่งหลายพี่น้องเลย ทางไปก็มีแต่น้ำแต่ น้ำไหมบ่ออกบ่เนาะ อันนี้สิเป็นพายประธานเก่าบ้านนาโมงพี่น้อง แต่ก็มันขาดแล้วเนาะพี่น้อง รอบๆพี่น้องเลย น้ำห้วยค่ะน้ำห้วยก็ยังสีเป็นสีดำพี่น้องเลยฝนตกใหม่ น้ำไปตรงไปตองไหลลงมาเนาะ ปะลูกชายไว้ขี้มาดำยาอยู่เพื่อน ตอนแรกว่าสิพาบ่ควรเมื่อบ้านพี่น้องมาหาถ่ายคลิปหาหน่อไม้เนาะ ยายเอาอันว่าครีมให้บ่ได้พี่น้องก็เลย พากันมาใส่หมอง เพราะว่าถ้าเฮาเมื่อบ้านก็สิได้เมื่อมืดมือพี่น้อง เป็นอะไร ก็แน่พ้นมันเศร้าเลย มันก็บ่อยากบ่อนนะ คือเมื่อวานเนี่ยมันก็บ่อนยุบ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  มื้อนี้มันสงัดแล้วมันก็ได้สิ
ได้งานถือว่างานที่เขาจะหา เออมันหาป้าเห็นบอกมันเป็นหอมหน่อยว่า
โอ้ มันก็ลงมาพี่หมดแล้ว บ่มีบ่มี
มันก็ขึ้นเลย มันน้ำขังนั่น คือเจ้าขึ้นไปนั่นมันจะบกเปียก
เปียกกะย่าง
ก็ได้ใส่มาหลาดอากาศอยู่ที่
ใส่
เจ้าก็ขึ้น จะไปถ่ายทั้งบนบนหินเนาะมันยาวทั้งบน
เหนื่อยพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ห้องตัวนี้แหละพี่น้องที่น้องมวยกับบอกควันมาลัดปลามันนะ นี่พี่น้อง นี่ปลาคอพี่น้องนี่อยู่ในหินตัวนี้แหละพี่น้องบอกควันเพิ่นตึกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตอนฝนตกน่ะมันก็สิไหลลงมาเนาะพี่น้องที่ตามมันน่ะไหลลงมาพี่ นี่พี่น้องแถวโงนหินอันนี้ แถวหาดหิน ปลาบืนพี่น้อง ดอกควันลงเริ่มลงใส่เลยพี่น้อง ปลาซิวบ่อนี่บุ้ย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 พี่น้อง สังเกตบนทางนะพี่น้อง ใส่แล้วก็ไหลเบ้ย
ใช่มันคือ
เออใส่นั่นแล้วชักใหม่นั่นแหละก็ลบมาใหม่
ว่ามันก็ ตอนนี้
อันนี้เอ้าเอ้าถือแล้วพี่น้องป้าโธ่ดีอะไร พี่น้องเห็นว่าพี่น้อง ถือแล้วถือแล้วพี่น้องปูปลาขาวก็ถือได้เฮ้ย อ้าพ่อพี่น้อง อ้าเนี่ยนี่มันกระขักเลยเนาะพี่น้องเอ้าเต้นความเนาะก็มี โอ้ยหากระใส่พี่น้อง มวนมวนมวนคักมวนคักพี่น้องเอ้ย เฮ้ย แก่เอาจังหวะขักมาจัก ใส่แล้วก็แก่เอา บ่าวขวัญเพิ่นใส่แล้วแล้วก็สิลงไปไล่พี่น้องไล่ไล่ปลาให้มันมาเนาะมันมาเข้ากัน อุ้ยพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปเด็ดแห้งพี่น้อง ผู้ใดบ่เบิ่งผู้ใดพลาดนี่ถือว่า บ่ได้เบิ่งปลาหลายๆแน่นอนพี่น้องเอ้ยส่องบ่าวขวัญ คลิปนี้สิเป็นคลิปเด็ดแห้ง <laughs> หากะใส่พี่น้องเอ้ย ไปไล่มาทางใดเจ้าสิไล่ทางใดก่อน เออ พี่น้องผู้ขาวหุงอยู่ในนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ดีใจเด้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนบ่าวขวัญไล่พี่น้อง อันนี้คือการไล่ปลาพี่น้อง ไหลปลาซิวไหลต้อมเข้ามาหามองพี่น้อง ก็คือเฮากางมองดักไว้เนาะพี่น้องดักไว้คือคือแนวนี้แหละพี่น้องเด้นี่ ตอนบ่าวขวัญบ่ทันได้ไล่นะมันก็เข้ากันแหละพี่น้องกางแล้วนะก็เข้ากันดึมๆๆๆพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไล่เข้ามาต้อมเข้ามาต้อมเข้ามาพี่น้อง ว้าย ยี่ดินเด็บๆๆๆๆพี่น้องพูดเห็นว่าพี่น้องขาวๆนะ ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวก็โตบ่ได้ใหญ่โตบ่ได้น้อยดอกพี่น้องโตใหญ่เติบพี่น้องปลาซิวนะ อันนี้คือห้อง
อะไรฟังพี่อีก
มองปลาซิวพี่น้อง เขาว่ามันจมลงจมลงได้มองนะ
มันถือปลาซิวเด้
บ่ มันหนักบ่ <laughs> อุ้ยเห็นแล้วก็ดีใจพี่น้องเลย น้องมวยก็ครั้งแรกพี่น้องก็เคย ก็หากะสิเห็นมองปลาซิวพี่น้องเอ้ย จิ๋วแห้งพี่น้องมองปลาซิว น้อยๆเนาะพี่น้อง
เลิกบอกว่า
บ่ลดปานใดพอเลยนะ ไล่ได้เซลนั่นน่ะมา อดใจไม่ไหวแล้วนะอยากให้พี่น้องดูนี่ ไล่ข้างนั้นแล้วก็ไล่ข้างนี้พี่น้อง ตีจนไม้หักพี่น้องเอ้ยโห ตีจนไม้แตก หันมาทางมองพี่น้อง ปลาเข้ามองพี่น้อง มองก็จมลงจมลงเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันตอนเบาควันยังขึ้นมาพี่น้อง โอ้ยน้องมวยนี่ ยิ้มไปถาเลยพี่น้อง เพราะว่าหากะกลางนั่นก็ถือเลยเนาะพี่น้อง ทำการกู้มองนะพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้อง มองปลาซิวตัวจิ๋วจิ๋วพี่น้องเอ้ยน้อยๆเนาะมองปลาซิวก็สิน้อยๆสั่นๆพี่น้อง มันสิบ่เหี่ยติเฮ้ย ว้า
พ่อ
วว้าวว้าวว้าวพี่น้อง มันเข้าบ่หลายบ่เฮ้ย โอ้ยขนาดเข้าบ่หลายพี่น้องสังเกตเบิ่งได้มอง ยิ่งขึ้นดู
ไม่ตัวใหญ่เนาะ
อืม
ขนาดเนาะ
อืม ให้บอกคนเก็บเบิ่ง
สั่นอะไร
สั่นเอาพี่น้องอือ บ่ได้ยากเด้อพี่น้องมองอันนี้ ปลาซิวพี่น้องเอ้ย เก็บกันเลยจ้า พงเสือเขาหมดเลย มาดูพี่น้องปลาซิว ตัวตัวใหญ่ๆ อุ้ยน่าสิกลัวขี้เหงื่อออกก่อนเนาะ
ได้ไปใส่วางไงใหญ่
ใช่ เราจงไป ใส่ยับไปเรื่อยๆนี่แหละ
ไม่ใส่นี่อีกวะ
ดูพี่น้อง จนขาวที่
ใส่นี่ก็ได้เนาะ
นี่ใส่ในกลางนี่ก่อนเสริมก็ไผ่ จงย้ายไปใส่อยู่อีก
มีแต่ซิวตัวใหญ่เนาะ
ในตีนตัวนั้นเหยียบเลย
ใส่นี่
ปลาซิวอันนี้ก็เห็ดปลาจอมนะ บ่แม่นที่ปลาขับคลองนะ
หลายคู่หลายคนก็เห็ดปลาจ่อมให้พี่น้อง เห็ดปลาแปะก็ได้
สมปลาจอม
แม่น
โอ้มันสั่นบ่ลงติ
ที่ฉันมาลงครับปลดเอา
เจาะ บาทเดียวจ้ะ กลางเถื่อที่สองมาลุ้นกันพี่น้อง หึยัง กลางแล้วก็ไหลเลยพี่น้อง ได้เทละถ้วยมักตุ้มหน่อยพี่น้องเอ้ย คือบ่ค่อยถือไปเลยเฮ้ยตัวนี้
น้องสมมตินี่
มันเบิดไปนำหรือว่ามันมันบ่เข้าอ่ะ
เขา
มันตื่นเนาะค่อยว่า ย้ายไปทางนั้นบ่จังหน่อย
ไป
ได้บ่หลายพี่น้องสี่ห้าโตตัวนี้
ฟังอยู่แล้ว
เดี๋ยวไป ไปวังใหม่พี่น้องติดตามวังใหม่พี่น้อง วังที่สองพี่น้อง ไหลต้อมต้อมเข้าไปให้มันเข้ามองพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาแล้วแนวกินกันหลายอย่างพี่น้องเนาะให้เฮาหา ถ้าเฮาบ่เกลียดเนาะ จักมื้อสิพาพี่น้องลงไปงมหอยหรือว่าไปหาหน่อไม้ทางบ้านน้องมวยพี่น้อง บ่าวขวัญก็ ลงไปน้ำไปไล่ ปลาซิวพี่น้องขึ้นมาแล้วก็แย่งแข้งแย่งขาเพิ่นย้านปิงเกาะ
ถูกได้
วังที่สองพี่น้อง ว้ายเฮีย ได้ยินแต่ว่าควันว่าถืออยู่ใด
มาสั่นอยู่ไส
พี่มาเก็บอยู่พี่แล้วก็กลางฝีไปเลยเจ้าก็สั่นให้ข่อยเก็บ ปลาซิวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ไหลลงนี่บ่
มาเก็บมาเก็บ
เบิ่งมาเบิ่งดู เด้พี่น้อง หลายเนาะพี่น้อง ถ้าไล่สุดซองแล้วบ่ค่อยอยากถือก็ได้พี่น้องน้องมวยว่าให้บ่ควรไล่ว่าง ว่างว่างละเทื่อเนาะแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มันจังบ่เสียเวลา ไล่แค่ซองว่างเองได้นี่พี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งในคุจะหน่อยเก็บแล้วนี่ ซองว่างเท่านั้นพอกินพี่น้องเอ้ย
แค่มาเอามันก็ง่ายเนาะ
อืม มันปลดง่ายพี่น้องปลามันบ่มีเงียงบ่มีอิหยังเนาะ สั่นสิขุแล้วนะมันลงสิขุน้ำโล ตัวได้ตกหยากก็เก็บ พิษเอา เดี๋ยวออกดู นี่พี่น้อง สองวังเท่านั้นพี่น้อง
สองสามบาทเนาะ
สามบาท พี่น้องไลายบ่พี่น้องวะ ใครก็สอนจะได้ดอกมวยวะ เห็ดกิน เห็ดอันเมนูยังแหน่ได้พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาผู้ใดเคยได้ปลาซิวเนาะ บางทีมีเมนูใหม่เด้สิได้เห็ดตามพี่น้อง ส่วนทางเฮาก็เคยเห็ดแต่ มุกพี่น้อง
เอาดู
แล้วก็ก้อย ก็
เอาเอาไหน
อ๋อกินพี่น้อง
เอา
จบคลิปเลยนะ
แล้วจบเมื่อจบ
บ่าวขวัญว่าบ่จบพี่น้อง
อยากให้พี่น้องเห็นลายๆเนาะ
ยังอยากให้พี่น้องทารุ่น ทารุ่นว่าต้นบั้นท้ายตอนเฮาเศร้าวันใส่แล้ววันสิได้สำใดเนาะทารุ่นกันตอนนั้นเด้อพี่น้อง
แม่อยากให้พี่ให้น้องเห็น
พี่น้องน้องมวยว่าสิทาทายบาดเมื่อบาดเดียวอดใจบ่ไหวพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งป้าได้มองดูพี่น้องถือกว่าแต่ละบอนพี่น้อง สังเกตเบิ่งตัวบ่ควันสั่นบัดนี้ขาวหุ่งพี่น้องเอ้ยมานคัก
นี่ตัวใหญ่งามๆเนาะ ปู
มามาพี่น้องมาเก็บน้ำกันพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งใกล้ๆดู ปลามีแต่ปลาไม่ไข่เด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งท้องดูพี่น้องอย่าสั่นติเฮ้ย ดูพี่ ท้องไข่อุ้งลุงพี่น้อง
ตัวงาม
อ้ามุกเลยพอคนเนาะมุกใส่ปลาไข่ปลาปลาขะแยงคือสิแซ่บพี่น้อง
แม่ อืมแนวมัน
มุกใส่ผักขะแยงพี่น้อง หัวผักบัว
มึงดูในขุ
จำเก่าอะไรนี่ครู
เอาอะไรพี่น้องก็จะได้ล่าพี่ล่าน้อง
อยากให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้สรุปตอนเมื่อซ้ำพี่น้อง ถ้าติดตามคลิปซองพี่น้องว่าสิได้สำใดเนาะบ่ควัน
แม่
จังได้ก็พอกันคลิปหน้าสบายด
พวกเขาก็เริ่มสัตว์เอาเนาะมือเนาะ
ี